วันที่ 30 และ 31 พฤษภาคม 2567 ณ หอประชุมอรุณยาเขต นางแพรวิภา ภูสงัด ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 2 ประธานในพิธี นายธีรัตน์ คำยิ่ง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 2 กล่าวรายงานโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากร ยกย่องเชิดชูเกียรติ โดยกลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ร่วมกับกลุ่มงานบุคคล ในการจัดโครงการในครั้งนี้ เพื่อให้ครูผู้ช่วยมีความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ ระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณในวิชาชีพ ความก้าวหน้าในอาชีพ อีกทั้งยังเพิ่มพูนความรู้ความเข้าใจในความเป็นครู มีความสามารถและมีทักษะที่เหมาะสม ในการจัดการเรียนการสอน เป็นแบบอย่างที่ดี มีความรักความศรัทธาในอาชีพครู ซึ่งจะส่งผลให้คุณภาพการศึกษา การอบรมในครั้งนี้ ประกอบด้วย ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูผู้ช่วย จำนวน 94 คน และผู้บริหารสถานศึกษาที่ได้รับการบรรจุแต่งตั้งใหม่ จำนวน 6 คน